เจ๊ ขอบพระคุณเสียงปรบมืออย่างมากมายครับ ขอบพระคุณ ด้วยความเมตตาจิต <laughs> ยินดีต้อนรับจากประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ด้วยน้องเต๋ ที่สิ้นเดือนนี้ จะมาอยู่ททท.เจ๊ 10 นิ้วประนมสวัสดีทุกทุกท่าน10 นิ้วประนมสวัสดีทุกทุกท่าน วันนี้สุขสำราญ เปรมปรีอำมาโนยอวยชัยทุกท่าน โชคดีสุขเกษมเปรมปรีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ทุกท่านวันนี้สุขเกษมเปรมปรีสุขสันต์ สุขเกษมเปรมปรีสุขสันต์ วันนี้นะทุกท่านใจอุ่นสุขี ทุกท่านใจอุ่นสุขสีทททแห่งประเทศไทยก็ดี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ดีวันนี้ใจดีเยียวยาจิตใจ วันนี้ใจดีเยียวยาจิตใจ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านอย่างมากมาย ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างมากมายเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัยแล้ว เยียวยาจิตใจผู้ประสบภัยแล้วเอ่ยวันนี้ทุกท่านสุขใจจังเลย เอาทุกท่านสุขใจจังเลยโอ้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 ยสักครู่จะได้เห่าปลึงตามอะไร อีกสักครู่จะได้เห่าปลึงทางตามอะไรก่อนจะเรียงท่อนมาฟังเจียงอีสานใต้ ก่อนจะเรียงท่อนมาฟังเพลงอีสานใต้จำมาเรียงเจียงเบิร์ดอีสานใต้เมืองสุรินทร์ เมืองสุรินทร์ อาเจ้า เจ๊ โอนอสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ เมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหม ก็งามหลากสีพันลาย ผ้าไหมก็งามหลากสีพันลายประเกือบ งามเด่นที่หมอควันอยู่นี่ไง ประเกือบงามเด่นถิ่นอีสานใต้เอกลักษณ์ถิ่นไทยเขมรถิ่นไทยอีสานใต้ เอกลักษณ์ถิ่นไทยเขมรถิ่นไทยอีสานใต้ ถิ่นที่ทำอยู่อำเภอขวาวสินนรินทร์ ถิ่นที่ทำอยู่อำเภอขวาวสินนรินทร์ทั่วเขตดินแดน คงคำ ทั่วเขตดินแดนคงคำโอแม่ งามคำมาเมืองสุรินทร์ โอแม่งามคำมาฟังเพลงสุรินทร์วัฒนธรรมท้องถิ่นกันตรึงเกตาเกรย วัฒนธรรมท้องถิ่นเกตาเกรยขอพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากมายขอพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากมาย มีท่าน ประธานจัดงานผู้ยิ่งใหญ่ ท่านประธานจัดงานผู้ยิ่งใหญ่คุณอัตพลวรรณกิจแล้วไงผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงเหนือโอเฉียงเหนือ เพชร เพชร ช้าช้า สรากันลัง ฮะ ขณะนี้เวลา 19:31 นาทีเลยมา1 นาที ต้องขออภัยเพราะว่ากำหนดการให้มา จะได้สู่ขวัญตำไร ภาษาเขมรเขาเรียกว่าเฮาปลึงตำไร เฮาปลึง วอสคืออะไร มันหมายถึงการเรียกขวัญแห่งอีสานใต้ แล้วตำไรวอสอะไร ไอสปีกแขมรตำไรแปลว่าช้างนั่นไง รวมกันคือเรียกขวัญช้าง วันนี้ช้างตัวจริงอยู่ตากลาง ถ้าท่านยังไม่ไปไปมาแล้วใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ต้องขออภัยเพิ่งรู้เมื่อสักครู่ ไปดูช้างจริงแล้ว วันนี้จะได้สู่ขวัญปลึงตำไรบายศรีอันยิ่งใหญ่ มีหมอช้าง ภาษาเขมรเรียกว่าหมอตำไร พร้อมด้วยกรวยดอกไม้สักการะบูชา เขาบอกว่าท่านใดที่ได้กรวยดอกไม้ แล้วได้สู่ขวัญตำไร ท่านใดที่เป็นโรคตับโรคไตเบาหวานความดันโลหิตสูง ท่านจะหายไป ด้วยอำนาจแห่งความยิ่งใหญ่คือตำไร ส่วนท่านใดที่ไม่ได้เป็นอะไร สู่ขวัญต่อจากนี้ไป ท่านจะมั่งมีสีสุขไม่ได้มีความทุกข์ร่ำรวยรุ่งโรจน์เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญชน ท่านจะไม่ได้ต่ำกว่าคนไม่ได้จนกว่าใคร จะร่ำรวยต่อจากนี้ไปเพราะเป็นเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ ในการเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัยชายแดน โอกาสนี้ ก่อนจะได้พบกับหนุ่มแอ๊นท์แดนตำรัยไอ้หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์จอสีทีวีจอแบน แต่ขาดอย่างเดียวคือแฟนเท่านั้นเอง เสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีกรหน่อยครับ